Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
จริงๆภูมิแพ้อาหารเนี่ยเกิดจากอะไรคะพี่
ผู้ใหญ่ที่รับประทานไฟเบอร์น้อยๆ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงทำให้เกิดโรคภูมิแพ้อาหารได้มากขึ้น
อา สารภาพเลยว่าจริงๆก็คือเป็นคนแพ้กุ้ง เวลาแบบ <laughs> เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย คนถามว่าเอ๊ะแพ้กุ้งแล้วเราบอกเขาไปว่าเออเราแพ้กุ้งทะเลกุ้งแชบ๊วยนะ แต่ถ้ากุ้งแม่น้ำกับ lobster กินได้อะคนก็จะคิดว่าเราพูดเล่น <laughs> ก็เลยอยากจะให้พี่หนุ่มช่วยอธิบายให้หน่อยว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมผิงไม่ได้แบบเป็นโรคแพ้กระแดะใช่ไหม
<laughs> อันนี้เป็นคำถามที่ดี
<laughs> มีวิธีรักษาไหมคะสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหมอแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุก แล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้น เมื่อคุณฟัง Podcast จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวกับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุลค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้หมออยากจะมาชวนคุยถึงปัญหาเรื่องของคนขี้แพ้ค่ะ แต่ขี้แพ้ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าแพ้อะไรนะคะ มันเป็นเรื่องของภูมิแพ้ โดยเฉพาะภูมิแพ้อาหาร ที่หมอพบว่าเหมือนกับคนรอบตัวอะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร เจอคนนู้นคนนี้อะเป็นเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ หมอก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันรุกคืบเข้ามาในแบบพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ เราควรจะทำความรู้จักให้มากขึ้นกันดีกว่า ว่าจริงๆแล้วอะ ภูมิแพ้อาหารเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ทำไมพวกเราถึงแบบดูเหมือนจะมีคนเป็นมากขึ้น อาการจริงแล้วมันมียังไงได้บ้าง แล้วก็เราจะป้องกันหรือรักษามันยังไงได้ ซึ่งวันนี้ค่ะหมอก็เลยเชิญเป็นรุ่นพี่ที่แบบใจดีน่ารัก แล้วก็ใจเย็นอธิบายรายละเอียดยิบเลยค่ะ รุ่นพี่คนนี้ท่านเป็นอายุรแพทย์เกี่ยวกับโรคของระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ อาจารย์หนุ่ม นายแพทย์เภสัชกรสุรสฤษดิ์ขาวละออค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ อาจารย์ผิง
ดีนะคะ ชื่อพี่หนุ่มนี้ก็จะเป็นหนุ่มไปตลอดกาลใช่ไหมคะ
อ๋อครับ แต่ใบหน้ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหน่อยนะครับ
<laughs> ค่ะ ก็พี่หนุ่มเนี่ยจริงๆก็คือเป็นทางอายุรแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของโรคด้านภูมิแพ้ด้วย แล้วก็ยังเป็นเภสัชกรด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ก็คือจบเภสัชมาก่อน แล้วก็ค่อยไปเรียนต่อแพทย์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มาต่อทางด้านภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันคลินิกครับ
อืม อืม โอเค และปัจจุบันก็ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท
ครับ
จริงๆเรื่องภูมิแพ้เนี่ยค่ะพี่หนุ่ม คือมันเหมือนกลายเป็นขยับมาเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆเลย ผิงสังเกตอะคนรอบตัวคนนู้นคนนี้อะคุยไปคุยมาอะแพ้นู่นแพ้นี่ คือปัจจุบันจริงแล้วสถิติคนไทยเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของแพ้อาหารพวก food allergy เนี่ย มันเพิ่มขึ้นลดลงหรือเท่าเดิมอะไรอย่างนี้พี่หนุ่มพอมีข้อมูลไหมคะ
ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นหมอภูมิแพ้ของผู้ใหญ่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของแพ้อาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในเด็กค่อนข้างเยอะนะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ก็เท่าที่ดูจากรายงานก็พบว่าสถิติของเรา ที่ทำไว้เมื่อปี สองพันห้า นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ เราสำรวจในเด็กอายุ หก เดือนถึง หก ปี
อือฮึ
เราพบว่าแพ้อาหารแค่ จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอือฮึ
คือร้อยละศูนย์จุดสี่ห้า
ค่ะ
นะครับ แต่พอปี สองพันสิบสอง ก็คือสองห้าห้าห้า
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
ที่เขาสำรวจในภาคเหนือเด็กอายุ สามถึงเจ็ด ปีเนี่ย พบว่ามากกว่า
อือฮึ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ
อื
แสดงว่าสถิติการแพ้ในเด็กเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ม อือฮึ อืม
งั้นถ้าเกิดว่าของเด็กมันเพิ่มมากขึ้น เด็กก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ พอโตเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บ
อะฮะ
สถิติของผู้ใหญ่ก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
อา
แต่เนื่องจากว่าการสำรวจในผู้ใหญ่เนี่ย ในคนไทยยังไม่มีครับ
ค่ะ
แต่ว่าในต่างประเทศก็เพิ่มมากขึ้นจริงๆนะครับ
อา ค่ะ แล้วจริง ๆ ภูมิแพ้อาหารเนี่ยเกิดจากอะไรคะพี่?
กลไกยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของยีนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เพราะว่าเขาพบว่าเด็กที่แพ้ถั่วลิสงในต่างประเทศเนี่ย
อืม
ไปดูแล้วปรากฏว่ามียีนบางตัวที่เกี่ยวข้องกัน
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่สำคัญพอๆกันกับพันธุกรรมก็อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อือฮึ
ก็เหมือนกับภูมิแพ้ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศ ก็มีเรื่องของพันธุกรรมบวกกับสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาเกี่ยวข้องการแพ้อาหารก็เหมือนๆจะคล้ายๆกัน
อือฮึ อืม
แต่ว่ายัง ยังไม่พบอะไรที่มันสมบูรณ์แบบนั้น เพียงแต่ว่า
ค่ะ
พบเป็นอาหารแค่บางประเภทเท่านั้นนะครับ
อ๋อ อย่างสิ่งแวดล้อมนี่ยังไงบ้างคะพี่?
อย่างสิ่งแวดล้อมนี่อย่างเช่นเรื่องของเด็กคลอดออกมา
อือฮึ ๆ
เขามีงานวิจัยพบว่าการคลอดแบบ Cesarean Section คือการผ่าคลอดนะครับ
อืม อือฮึ
เด็กจะไม่สัมผัสกับแบคทีเรียที่อยู่ในวาจาน่าของในช่องคลอดของคุณแม่ใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ ๆค่ะ
โอกาสที่จะเกิดภูมิแพ้ก็เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
เรา เรามีทฤษฎีว่าเป็นทฤษฎีของ Hygiene Hypothesis
ค่ะ
อันนี้มันเป็นสมมติฐานอันนี้ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับเป็นของฝรั่งเขาไม่มีชื่อภาษาไทย
อือฮึ อือฮึ
เขาบอกว่าถ้าเด็กตอนเกิดขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
มันจะมีเซลล์พอๆกันระหว่างที่ตอบสนองกับภูมิแพ้กับตอบสนองกับเชื้อ
อือฮึ
แต่ถ้าเราเลี้ยงเด็กสะอาดเกินไป เด็กไม่ได้สัมผัสกับเชื้อโรคเลย
อือฮึ
เซลล์ที่ตอบสนองกับเชื้อโรคก็จะทำงานน้อยลง
อืม
มันก็จะชิฟหรือมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางของตอบสนองกับภูมิแพ้มากขึ้น
อื
เพราะว่าเด็กก็จะสัมผัสกับไรฝุ่น
ม
สัมผัสกับแมลงสาบ หรือสัมผัสกับอะไรมากขึ้น แทนที่มันจะตอบสนองกับเชื้อโรค
ค่ะ
มันก็ไปตอบสนองกับเรื่องของตัวสารก่อภูมิแพ้มากขึ้น ก็จะกลายเป็นภูมิแพ้มากขึ้น
อา
นอกจากนี้แล้วเนี่ย เรื่องของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ก็มีผล
อะฮะค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกโปรไบโอติกต่างๆ ก็มีผลในการที่จะลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดเป็นภูมิแพ้ในเด็กได้นะครับ
ค่ะ อืม อื
นี่ก็เรื่องของตัว
ม
ประมาณ สี่ เดือนแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่นี่ดีที่สุด
อือฮึ
พอหลังจาก สี่ เดือนไปแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเด็กเริ่มทานอาหารที่เป็นพวกนมพวกกล้วยอะไรพวกนี้มาก
อือฮึ
โอกาสที่จะเกิดภูมิแพ้กลับน้อยลงนอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่ออกมาล่าสุดอีกบอกว่าถ้าคุณแม่ดูแลดี
ค่ะ
คุณแม่ดูแลผิวพรรณของลูกดีใช้ผลิตภัณฑ์โลชั่นทาผิวของลูกที่ผสมสารออร์แกนิกอย่างเช่นผสมอัลมอนด์ผสมถั่วลิสงเข้าไปซึ่งตอนนี้มันมีโดยเฉพาะในพวกต่างประเทศนี่ใช้เยอะแต่ของเราอาจจะไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นสารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในโลชั่นมันก็จะซึมผ่านผิวหนังแล้วไปกระตุ้นให้เด็กรายนั้นๆน่ะเกิดแพ้อาหาร
อือฮึ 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 อืม อือฮึ อื
แพ้ออร์แกนิกที่ผสมในโลชั่นได้
ม อือฮึๆ
มากกว่าที่จะให้เด็กรับประทานทางปากอันนี้คือในส่วนของเด็กแต่ว่าในส่วนของผู้ใหญ่เราก็พบว่าคนผู้ใหญ่ที่รับประทานไฟเบอร์น้อยๆ
อะฮะ อา
พวกนี้มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงทำให้เกิดโรคภูมิแพ้อาหารได้มากขึ้นเพราะว่าไม่ได้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในลำไส้ที่คอยควบคุมภูมิแพ้เลยอันนี้เป็นอันที่จากการวิจัยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ในตะวันตกที่รับประทานพวกชีส
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
พวกเนื้อสัตว์เยอะๆหรือพวกที่มันมีไขมันเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกพวกนี้นี่ก็คืออาจจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะของการอักเสบแล้วก็ภาวะของภูมิแพ้ได้มากขึ้น
อาค่ะ
ครับ อันนี้คือเป็นปัจจัย environment นะครับ
Environment ซึ่งจริงถือว่าอย่างไอ้ Hygiene Hypothesis เนี่ย คือเหมือนกับภูมิปัญญาตอนเด็ก ๆ ที่แบบคนโบราณก็จะชอบพูดกันเนาะว่าแบบ เฮ้ย เลี้ยงลูกต้องให้ลูกเล่นดินเล่นทรายบ้าง อย่าสะอาดเกินไป อะไรอย่าง งี้ <chuckles> ตอน
ใช่ครับ
ใช่ไหม จำได้ตอนเด็ก
ใช่
ๆ แบบย่ายายเราบางทีก็จะพูดอะไรแบบนี้กัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นภูมิปัญญาของคนสมัย
ใช่
ก่อน ก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อา แล้วทีนี้เรื่องของภูมิแพ้อาหารเนี่ย จริง ๆ แล้วอะมันมีอาการอะไรบ้างครับที่จะเจอ?
อ๋อถ้าแพ้อาหารเนี่ยมันมีได้หลายระบบนะครับ
อือฮึ
เอายกตัวอย่างระบบทางเดินอาหารโดยตรงเลยในเด็กก็อาจจะมีปวดท้องท้องเสียคลื่นไส้อาเจียน
อือฮึ
แต่ถ้าในเด็กโตหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็มักจะมีภาวะของช่องปากบวมริมฝีปากบวมอย่างเงี้ยหลังจากทานผลไม้สด
อืม อือฮึ
จะเจอบางคนว่าเอ๊ะริมฝีปากบวมหรือคันในคอแน่นคอ
อือ ๆ
อาจจะเป็นเรื่องของการแพ้อาหารได้
ส่วนใหญ่บวมหลังจากทานนานไหมคะพี่?
ก็อาจจะประมาณภายในไม่เกินสองชั่วโมงบางคนก็สามสิบนาทีครับ
อืม อือฮึๆ
อันนี้เป็นมันเป็นภาวะที่อาจจะไปสัมพันธ์กับการแพ้สารก่อภูมิแพ้ในอากาศบางอย่างเช่นละอองเกสรหญ้านะครับ
อืม ค่ะ
นอกนั้นในระบบผิวหนังก็เจอคนที่แพ้อาหารแล้วเป็นลมพิษได้ประมาณร้อยละยี่สิบนะครับ
ๆ อือฮึ อือฮึ ๆ
แล้วก็มีผื่นโดยเฉพาะในเด็กอะครับที่เราเรียกว่า atopic dermatitis อันนี้
อือฮึ
ไม่มีภาษาไทย
ค่ะใช่
ก็เลยทับศัพท์ไปก่อนนะครับอาจจะมีภาษาอังกฤษเยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วหรือไม่งั้นก็เป็นแบบว่าลักษณะของที่เราไปสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ก็เป็นลักษณะของผื่นแพ้แบบสัมผัสนะครับ
อา
อันนี้สัมผัสกับเปลือกกุ้งอะไรเงี้ยก็เลยแพ้ขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนระบบทางเดินหายใจก็จะมีตาแดง มีน้ำมูก มีคัดจมูกหลังทานอาหาร ซึ่งเจอน้อยแต่เจอนะครับ แต่เจอน้อย หรือไม่ก็เป็นพวกหลอดลมตีบ
อืม
หรือว่าคนที่เป็นหอบหืดอยู่แล้ว
อือฮึ
พอรับประทานอาหารที่แพ้ก็จะกระตุ้นทำให้จับหอบเฉียบพลันได้ในช่วงนั้นนะครับ
อืม อืม ก็อันตรายได้เลยเนาะอืม
ใช่ครับ บางทีมันจะมีลักษณะพิเศษของอาหารบางอย่างที่คนแพ้รับประทานไปแล้วไม่เกิดอาการ
อือฮึ
แต่พอหลังรับประทานปุ๊บประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงไปออกกำลังกาย
อือฮึ อือฮึ
ดันเกิดอาการขึ้นมาที่เรียกว่าอาการรุนแรง เช่นว่าหายใจไม่ออก ผื่นเต็มตัว ความดันตก เป็นลักษณะของการแพ้รุนแรงชนิด อนาไฟแล็กซิสได้เลย
อื
แต่ถ้าว่าเขาออกกำลังกายเดี่ยวๆ
ม
หรือว่าทานอาหารเดี่ยวๆ ก็จะไม่เกิดเรื่องอะไร
อือฮึ
ต้องทานอาหารชนิดที่สงสัย แล้วก็ประมาณไม่เกิน สาม ชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงไปออกกำลังกาย
อือฮึ
ก็จะเกิดเรื่องขึ้นมา
อืม
อันนี้เราเรียกว่า Food Induced Generalized Anaphylaxis นะครับ
อือฮึ ๆ
อันนี้เราเจออยู่บ่อยๆ เรื่อยๆเลยครับ ในคนไข้ของเราที่เราดูแลอยู่
อืม ค่ะ อย่างบางคนน่ะค่ะอาจารย์ มาหาผิง ก็คือเป็นสิวที่หน้าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เข้าใจว่า เอ๊ะ สิวเนี่ยมันเกิดจากแพ้อาหารหรือเปล่า อยากจะตรวจเรื่องของการแพ้อาหาร อยากให้พี่หนุ่มช่วยอธิบายในเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ อันนี้เจอบ่อย แต่ต้องบอกก่อนว่า
<chuckles> อ๋อพี่หนุ่มก็เจอใช่ไห
เจอบ่อย เจอบ่อย แต่ว่าคือโดยปกติเนี่ย
ม? <laughs>
การแพ้อาหารไม่ได้ทำให้เกิดสิวอยู่แล้ว
อืม
แต่มีอาหารบางประเภท อย่างเช่นที่เขามี paper ออกมาบอกว่าคนที่ทานน้ำตาลเยอะๆ ประมาณมากกว่า หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน
อาค่ะ
หรือดื่มน้ำอัดลมไว้เยอะ อย่างเช่นว่าอาทิตย์หนึ่งดื่มประมาณสักมากกว่า เจ็ด ครั้งเงี้ยดื่มเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่งั้นเป็นพวกดาร์กช็อกโกแลตทานทุกวันเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ที่ทำให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้น
อะฮะ
เพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าอาหารที่มีน้ำตาลเยอะเนี่ย มันจะไปกระตุ้นการหลั่งของอินซูลิน
ค่ะ ค่ะ
อินซูลินเองก็เมื่อมีการหลั่งมากๆ ก็กระตุ้นทำให้เกิดเป็น insulin-like growth factor วัน
อือฮึ
อันนี้ไม่มีชื่อภาษาไทยเหมือนกันนะครับ เอาง่ายสั้นๆว่าเป็น ไอ จี เอฟ วัน
ค่ะ
ไอ จี เอฟ วัน นี่แหละเป็นตัวดีเลย ท
อือี่ฮึ
ทำให้เกิดการหลั่งของแอนโดรเจนสูงมากขึ้น
อืม
เท่าที่ผมเห็นจากงานวิจัย เพราะนั้นเมื่อแอนโดรเจนสูงมากขึ้น ก็ทำให้เกิดการหลั่งของไขมันสูงขึ้น ก็เกิดการอักเสบ ทำให้เกิดเป็นสิวมากขึ้น
อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะอาหารที่มีความหวานสูง อย่างเช่นเรื่องของนมก็กระตุ้นได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
หรืออาหารที่มีไขมันสูง
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันครับ
ก็คือมันเป็นลักษณะของการกระตุ้นทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นสิว แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกลไกของการแพ้อาหารใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ มันไม่ใช่เป็นสาเหตุของการทำให้เกิดสิว
<chuckles> ทีเนี้ยส่วนตัวเนี่ยสารภาพเลยว่าจริงๆก็แพ้มีแพ้เหมือนกันค่ะอาจารย์ ก็คือเป็นคนแพ้กุ้ง ก็คือทานเนี่ยไปไม่นานเนี่ยก็จะมีทั้งปากบวม แล้วก็มีทั้งผื่นลมพิษ urticaria ขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าที่แพ้เนี่ยคือแพ้เฉพาะกุ้งทะเลอะค่ะ คือแต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งแม่น้ำเนี่ยหรือว่าเป็น lobster เนี่ยทานได้ ซึ่งเวลาแบบ <chuckles> เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ย คนถามว่าเอ๊ะแพ้กุ้งแล้วเราบอกเขาไปว่าเออเราแพ้กุ้งทะเลกุ้งแชบ๊วยนะ แต่ถ้ากุ้งแม่น้ำกับ lobster กินได้อะ คนก็จะคิดว่าเราพูดเล่น เลือกจะกินของแพง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะให้พี่หนุ่มช่วยอธิบายให้หน่อยว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหม ผิงไม่ได้แบบเป็นโรคแพ้กระแดะใช่ไหม? <chuckles>
<laughs> อันนี้เป็นคำถามที่ดี
<laughs>
<laughs> ผมว่าเป็นคำถามที่ดี เพราะว่ามันจะได้แบบจะได้เคลียร์ไปใช่ไหมครับ <laughs> อาจารย์ถึงจะได้ทานอาหารทาน
<laughs>
lobster ได้อย่างสบายใจใช่ไหมครับ
<chuckles> อย่างสบายใจก็บอกว่าขอเป็น Lobster อย่างเดียว
โอเค
อย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs> โอเค อย่างนี้ครับ คืออาหารบางอย่างเนี่ยจะมีสารก่อภูมิแพ้หรือเราใช้คำว่า allergen
ค่ะ
ที่มีทั้งเป็น major คือเป็นตัวหลักและ minor คือเป็นตัวรอง
อืม
ส่วน major ของกุ้งเนี่ยจะเหมือนกัน
อือฮึ
ทุกๆกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นกุลาดำ แชบ๊วย กุ้งแม่น้ำ กุ้งก้ามกราม
อืม
อะไรก็ต่างๆเนี่ย จะมีลักษณะของ
อือฮึ
major allergen ที่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ minor allergen จะต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าบางท่านเนี่ยแพ้
อืม
major allergen ก็หมายถึงว่าทุกกุ้งก็ไม่น่ามีปัญหาคือแพ้หมด
อือฮึ อืม
แต่ถ้าบางคนแพ้แค่ minor allergen คือมันก็ตัวใครตัวมัน
ค่ะ
ก็คือแพ้กุลาดำนะ
อา
แต่ไม่แพ้แชบ๊วยก็ทานแชบ๊วยได้
อะฮะ อา นี่ไง ได้รับคำยืนยันแล้วว่าไม่ได้แพ้กระแดะ แพ้จริง ๆ <chuckles> ทีเนี้ยค่ะ มันมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยว่า เออ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ เหมือนเคยกินกุ้งมาตั้งแต่เด็กไม่เห็นเป็นไร หรือเคยกินหอยมาตั้งแต่เด็กไม่เห็นเป็นไร ทำไมอยู่ ๆ แบบวันหนึ่งก็กลายเป็นกินแล้วมีลมพิษขึ้นมา หรือแพ้นู่นนี่ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากถามว่ามันเป็นไปได้ไหมคะพี่หนุ่มที่แบบอาหารบางอย่างที่เคยกินแล้วไม่แพ้ แล้ววันหนึ่งก็แพ้ขึ้นมา
คือมาแพ้ตอนเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งโดยปกติตอนเด็กเนี่ย อย่างที่ว่าคุณแม่ก็อาจจะทาโลชั่นที่มีออร์แกนิก มีสารออร์แกนิกผสมอยู่
อือฮึ
หรือว่ารับประทานอาหารอะไรบางอย่าง มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านขึ้นมาอยู่แล้ว อาจจะเป็นชนิดภูมิคุ้มกัน เราเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน อาจจะเป็น G เป็น A เป็น M อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งมันมีอยู่น้อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราทานอาหารไปปุ๊บมันก็ไม่แสดงอาการอะไร
ค่ะ
อันนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าทำไมถึงมาแพ้ตอนผู้ใหญ่เพราะอะไรไม่มีสาเหตุแท้จริง
อือฮึ
แต่ว่าเท่าที่ไปรวบรวมมาน่าจะเกิดจากตรงนี้
อืม อืม
เนื่องจากว่าพอเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ในลำไส้ของเราในกระเพาะของเรามันมีด่าน มีด่านตรวจด่านป้องกันอยู่
อืม
โอ้โห เยอะแยะค่อนข้างเยอะแยะมาก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นด่านในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ด่านในเรื่องของตัวลำไส้เองก็ได้
อืม
น้ำลายของเราก็จะช่วยบล็อก ช่วยป้องกัน ไม่ให้สารก่อภูมิแพ้ที่เราได้รับเมื่อโตขึ้นเนี่ย มันเข้าไปในร่างกายได้
อือฮึ
หรือว่าในเลือดเองก็จะมีอิมมูโนโกลบูลิน A หรือ G ปรากฏว่ามันช่วยป้องกันได้ด้วย
อืม อ
ครับนอกจากนั้นก็ยังมีเมือกที่อยู่ในลำไส้อะไรต่างๆของเราอีกค่อนข้างเยอะแยะเป็นด่านเป็นปราการ
ืม อือฮึ
เมื่อใดก็ตามปราการต่างๆเหล่านี้ถูกทำลายลงหรือเสื่อมลงด้วยยาที่รับประทาน ด้วยภาวะเครียดด้วย
อืม ค่ะ
ภูมิคุ้มกันร่างกายที่ไม่ดีพอ
ค่ะ
มันก็จะสามารถที่จะเข้าไปสู่ตัวเราได้ง่ายขึ้น ก็จะเกิดอาการได้เมื่อตอนที่เราโตขึ้น
อืม แพ้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่ ถูกแล้ว
อืม
มีอีกอย่างนึงครับอาจารย์ผิง
อะฮะ
มันจะต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่บอกว่าในเด็กอะเราไปทาออร์แกนิกแล้วมันจะเข้าไปทางผิวหนังมากกว่า
ค่ะ
เขาก็ยืนยันด้วยการที่มีงานวิจัยบอกว่า คนที่ทานอาหารเข้าไปทางปากเนี่ย ในปากเราเนี่ย ในเยื่อบุปาก เยื่อบุต่างๆของทางเดินอาหารเนี่ย มันจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวขึ้นมาชนิดหนึ่งที่เป็นตัวคอยยั้งคอยควบคุมไว้อยู่
ค่ะ
โดยการที่มันอาจจะไปทำลาย หรือมันอาจจะเฉื่อยชาไป หรือมันอาจจะสร้างพระเอกขึ้นมาเป็นคอยควบคุมเลยไม่ให้แพ้ เราเรียกว่า
อะฮะ
oral tolerance คือตรงนี้ถ้าทาผิวหนังมันเข้าไปโดยตรงมันจะไม่เกิด
อืม
oral tolerance เพราะฉะนั้นระยะหลังๆ
อืม
paper ออกมาหลังว่าถ้าเราทาให้เด็กมันถึงได้เกิดการแพ้อาหารตัวนั้นมากกว่าที่เราให้เด็กรับประทานเข้าไป
อืม โอเคเลย แล้วเมื่อกี้อะค่ะ ที่พี่หนุ่มพูดมานิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ Immunoglobulin G หรือ ไอ จี จี
ครับ
ก็เลยขออนุญาตถามถึงอีกประเด็นหนึ่งที่มันเหมือนเป็น trend น่ะค่ะพี่ ที่คนเนี่ยจะชอบไปทำ test ในเรื่องของ ไอ จี จี Food Allergy หรือว่าบางที่ก็จะเรียกว่าเป็นภูมิแพ้อาหารแฝง ซึ่งค่าใช้จ่ายก็แพงใช่ย่อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีคนไข้บางคนมาแล้วก็แบบ คือไปตรวจแล้วก็แพ้อาหารแบบเป็นสิบ ๆ อย่างในชีวิต อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้เขาแบบมีชีวิตลำบากมากเลย ทานอะไรไม่ได้อะไรต่างๆ แล้วทราบมาว่าทางสมาคมภูมิแพ้เองก็เคยออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน ก็เลยอยากทราบความเห็นของพี่นิดหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นเนี้ยค่ะ
เอ่อ อย่างที่เรียนให้ทราบมาแต่ตอนต้นว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราอาจจะได้รับสารก่อภูมิแพ้มาแล้ว แต่มันสร้างเป็นสารภูมิคุ้มกันชนิด G ชนิด A ชนิด M อยู่ในร่างกายน้อยๆอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัวที่ร้ายก็คือ อิมมูโนโกลบูลิน หรือภูมิคุ้มกันชนิด E มากกว่าที่จะมีปัญหา
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เป็นพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิดที่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ไอตัวภูมิคุ้มกันชนิด G ชนิด A ชนิด M เนี่ยกลับเป็นตัวป้องกันให้เรามากกว่า เพราะฉะนั้นในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีสารเหล่านี้อยู่แล้วต่ออาหารนั้นๆ มันแค่บ่งบอกว่าเราเคยได้รับมาและเรากำลังได้รับอยู่
อือฮึ อืม
เท่านั้นเองคือถ้าไปเจาะเนี่ย ถ้าคุณทานอยู่ประจำ
อือฮึ
เขาเรียกว่าเจาะเป็นภูมิแพ้อาหารแฝง
ค่ะ ค่ะ
Food Intolerance Test นะครับ
อา ใช่ค่ะ
มันก็จะขึ้นมาว่าคุณรับประทานอาหารตัวนั้นอยู่ประจำ
ใช่
คือเขาเจาะเนี่ยเป็น อิมมูโนโกลบูลิน G
ค่ะ
มันก็จะขึ้นมา อย่างเช่นทานข้าวอยู่ มันก็จะขึ้นมาเยอะเป็นสีแดง
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าไม่ทานขนมปังเลย
อืม
ก็จะขึ้นมาเป็นสีเขียว อะไรทำนองนี้ก็ขึ้นเป็นแถว
อืม
แล้วมันก็จะแพ้อาหารเยอะมาก หลายๆอย่าง
อืมๆ
ซึ่งบอกแค่ว่าคุณรับประทานมา แล้ว อิมมูโนโกลบูลิน G ที่เจาะจะเป็น จี สี่ คือ จี โฟร์ ซึ่งเป็นตัวดี
ค่ะ
บ่งบอกว่าเป็นตัว protect ให้เราป้องกันให้เราด้วยซ้ำ
ก็คือจริง ๆ มีอะดีแล้ว แล้วก็เป็นปกติที่มีด้วย เพราะว่าเรากินเข้าไปมันก็ต้องมีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่
อา
มันเป็นแค่บอกแค่ว่าเราสัมผัสมาแค่นั้นเอง ถ้าคุณหยุดไปปุ๊บแล้วคุณไปเจาะอีกที
อา
มันก็อาจจะลง แต่ว่าก็มีบางท่านไปเจาะดูแล้วก็งดอาหารตามที่คุณหมอแนะนำ
อา อือฮึ
หรือว่าทางที่เขาแนะนำให้เจาะครับ ก็รู้สึกว่าเออผื่นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็เจาะแล้วผื่นก็ยังเหมือนเดิม งดอาหารแล้วก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลสรุปก็คือมันยังไม่เป็นมาตรฐาน
โอเค
เราก็เลยบอกว่ายังไม่ใช้ คืออะไรที่มันแนะนำให้ประชาชนหรือว่าคนไข้ของเราใช้เนี่ย เราจะต้องมั่นใจ
ค่ะ
ต้องแน่นอนว่ามันได้ผลจริงๆ
อา
มันเป็นมาตรฐานจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อิมมูโนโกลบูลินจี
ค่ะ
โฟร์ อะไรพวกนี้ยังไม่เอามาใช้ในภูมิแพ้ครับ
โอเค ก็คือ ณ ปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้เป็น Gold Standard ในการเอามาตรวจ
ใช่ครับ
<chuckles> อันนี้คำถามส่วนตัว แพ้ได้แล้วชนะได้ไหมคะพี่ <chuckles> จริง ๆ ก็อยากจะกินกุ้งแชบ๊วย กินอะไร บ้างเหมือนกัน <chuckles> มี มีวิธีรักษาไหมคะ?
อ๋อ เอาพูดถึงเด็กก่อน ถ้าเด็กเนี่ยเราจะพบว่าการแพ้นมเนี่ย
อาค่ะ
พออายุหนึ่งปีเนี่ยหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือร้อยละห้าสิบ พอสองปีเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบหายไปเอง
อืมๆ
พอสามปีขึ้นมาร้อยละแปดสิบห้าหายไปเองนะครับ
อืม อือฮึ ๆ
ส่วนการแพ้อาหารอย่างอื่นก็จะเหมือนเหมือนกัน
อือฮึ
คือถ้าแพ้ตั้งแต่เด็กเนี่ยโอกาสที่จะหายได้เองเมื่ออายุมากขึ้นก็พอมีอยู่
อืม
แต่บางคนก็ค้างจนถึงผู้ใหญ่อยู่เหมือนกัน คือแพ้อาหารทะเล อย่างเงี้ยก็อาจจะไปถึงเป็นผู้ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่อาจจะหายได้ไปเองได้
ค่ะ อือฮึ อืม
แต่ผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราเจอการแพ้อาหารชนิดไหนแล้วเนี่ย จะแนะนำให้หยุดทันที เพราะว่าโอกาสที่จะกลับมาทานได้เนี่ยค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ไม่อยากให้เสี่ยง
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดไหนที่มันหายแล้ว
อือฮึ
คือถ้าเกิดว่ายังแพ้อยู่แล้วเราลองไปเสี่ยงรับประทานดู
ๆ
มันเกิดการแพ้รุนแรงขึ้นมาทีนี้จะยุ่งมากกว่าครับ
อืม อา จริงค่ะ <sighs> สรุปว่าผิงก็ต้องกิน Lobster ต่อไปอะเนาะพี่เนาะ <chuckles>
อ่า อันนี้เป็นข้ออ้างเปล่า
<laughs> ทีนี้
<laughs>
เอางี้อีกอันหนึ่งค่ะพี่ อันเนี้ยก็คือสำหรับคนทั่วไปที่เขาก็ยังไม่ได้เป็นภูมิแพ้เนาะ แล้วก็ไม่อยากจะเป็นด้วย เพราะเห็นคนรอบตัวเป็นแล้วก็ไม่ชอบเลย ไม่อยากจะแพ้นู่นแพ้นี่ ควรจะดูแลตัวเองยังไงให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นคนขี้แพ้คะ?
ถ้าเริ่มจากตรงเด็กก่อน เด็กท่านไหนที่แบบว่ามีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่ ก็แสดงว่ามีปัจจัยเสี่ยงในการทำให้เกิดภูมิแพ้ได้นะครับ เวลาจะคลอดคุณแม่ก็พยายามคลอดตามธรรมชาติ
ค่ะ
ก็ให้เด็กรับประทานโปรไบโอติกเพื่อปรับสมดุลของเชื้อในลำไส้
อือฮึ
สี่เดือนแรกก็เลี้ยงด้วยนมแม่ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลีกเลี่ยงการใช้โลชั่นหรือครีมที่มีส่วนผสมของ
อืม
organic product อย่างเช่นอัลมอนด์ถั่วลิสงหรืออะไรต่างๆที่เขาจะชอบใส่เดี๋ยวนี้เขาชอบใส่เข้าไป แล้วก็ให้เด็กนั้นนะครับเลี้ยงแบบสกปรกมันก็ได้ คือให้เด็กมีมีภูมิคุ้มกัน
เล่นกับธรรมชาติบ้างอะไรบ้างเนาะ
ใช่ใช่อย่าเลี้ยงสะอาดมากนักนะครับ แล้วก็พยายามดูว่าตรงไหนที่เราจะเลี่ยงให้เด็กได้อย่างเช่นฝุ่นอย่างเงี้ยก็พยายามทำให้มันสะอาดอย่าให้เด็กไปสัมผัสฝุ่นกันเยอะ ในผู้ใหญ่นะครับก็คือให้รับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์มากขึ้น มันจะช่วยลดการเกิดภูมิแพ้ได้จากงานวิจัยนะครับ หลีกเลี่ยงพวกชีสหรือว่าพวกสเต็กพวกที่มีอาหารมันๆเยอะๆเนี่ย แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
อืม
อย่างน้อยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะครับ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเราเรียกว่าเป็นการป้องกันก่อนที่สารก่อภูมิแพ้จะเข้ามาสู่ตัวเรา แต่ถ้าในกรณีที่ทุกท่านสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เรามีพันธุกรรมนะ คุณแม่ก็เป็น คุณพ่อก็เป็น ปู่คุณย่าอะไรเนี่ยเป็นหมดเลย อันนี้เราคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาเราได้รับพันธุกรรมนี้ แล้วอาจจะมีสารก่อภูมิแพ้เข้ามาสัมผัสกับตัวเราแล้ว เราเรียกว่าเกิดปฏิกิริยา sensitization แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันฟอร์มตัวขึ้นมาเพื่อจะรอว่าให้เกิดอาการแล้วเนี่ย อันนี้เราก็คืออาจจะต้องไปตรวจดูทดสอบผิวหนังโดยอายุรแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันหน่อยหนึ่งว่า หรือไปเจาะเลือดดูก็ได้ให้คุณหมอแนะนำให้ แล้วก็ดูว่าผลมันออกมาว่ามีการแพ้อะไรเกิดขึ้นหรือยัง มีการ sensitization เกิดขึ้นหรือยัง
อื
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการ
ม
อันนี้เรียกว่า
อืม
secondary prevention
ค่ะ
คือสารก่อภูมิแพ้เข้ามาในตัวแล้ว แต่ยังไม่เกิดอาการ คือถ้าเรารู้ไว้ก่อนแต่เรายังไม่มีอาการเนี่ย
อือฮึ
เราจะได้ป้องกันไง เราจะได้ออกกำลังกาย
อืม
เราจะได้เลี่ยงการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้อันนั้น เพื่อมันไม่ให้เกิดอาการ เพราะถ้าเกิดอาการแล้วเราจะต้องมาป้องกันอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เราเรียกว่าป้องกันโรคแทรกซ้อน
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังแบบยังมีความสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นของภูมิแพ้นี่ สามารถสอบถามพี่หนุ่มได้ทางไหนนะคะ
ทาง Twitter ก็ได้ครับ ใช้ชื่อว่าสุรสฤษดิ์นะครับ
ค่ะ S U R A
R A S A R I T ครับ
ก็คือตรงตัวเลย
แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีก็คือดีมากกว่านั้น คือทางโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีแอปที่เรียกว่าสมิติเวช
ค่ะ
Plus หรือ เอส วี เอช Plus นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะไม่มาอยู่กับบ้านคุณก็ทำ
ค่ะ
virtual
อ๋อ วิดีโอคอลคุยกับพี่หนุ่มไปเลย
medicine ได้เลย ใช่ วิดีโอคอลคุยได้เลยทำให้เราเห็นอะไรได้ชัดขึ้น อะไรได้เห็นผิวหนังชัดขึ้น เห็นแบบเราจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน แล้วก็แนะนำกันได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ จริงค่ะ จริง เพราะว่าถ้าทวีตเนี่ยนะมันเป็นตัวอักษร มันก็ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นอะไรต่าง ๆ
ใช่ครับ
<chuckles> ได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณพี่หนุ่มมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็หวังว่านะคะ อี พี นี้เนี่ยแบบความรู้แน่น ๆ อัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะ ไอ จี จี ไอ จี อี หรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ โอ้โฮ หมอว่าเราเรียนกันแน่น ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วมีตอนไหนที่ยังสงสัยนะคะ ก็ฟังซ้ำได้นะคะ หรือว่าจะทวีตถามอาจารย์หนุ่ม หรือว่าทวีตมาถามหมอก็ได้ที่ Twitter ธิดาการ ที เอช ไอ ดี เอ เค เอ อาร์ เอ็น นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปให้เพื่อนๆที่เราเห็นว่าเขามีอาการภูมิแพ้อาหารก็ได้ เขาก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคนี้ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และเราจะได้มาเติมเต็มความฟิตให้ชีวิตครบทุกรอบด้านไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต